และในวันนี้นะคะ เราเดินทางด้วยรถยนต์ All-new BR-V คันนี้ค่ะทุกคน
แล้ว plan เราอะคือจะไปสวนเบญจกิติ แต่ว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วคิดว่าถ้าเราจะไปสวนในช่วงเวลาที่ฝนตกมันคงจะไม่ work ใช่ไหมทุกคน
ก็บอกว่าคันนี้ปรับโฉมใหม่มาก็ต้องบอกว่าใหม่จริงๆ
ก็คือเขานั่งได้เจ็ดที่นั่งไง มันพับเบาะได้หลายแบบ
นั่น
แล้วฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่งอะไรอ่ะ
ฝั่งนี้เรียกว่าฝั่งอะไรเรียกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
เรียกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ V Group We Za รายการที่จะพาทุกคนไปซ่ากับ Honda ในทุกที่ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราเดินทางด้วยรถยนต์ All-new BR-V คันนี้ค่ะทุกคน แล้วเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปแลนด์มาร์คต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินแล้วกัน จะเป็นยังไงนะคะคลิปนี้ตามมาดูกันเลยไปดู
วันนี้นะคะที่เราจะพาทุกคนไปซ่ากันนะคะ ก็คือจุดเช็คอินย่านแจ้งวัฒนะและปากเกร็ดเมืองทองค่ะทุกคน เพราะว่าจริงๆแล้ว plan เราอะคือจะไปสวนเบญจกิติ แต่ว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วคิดว่าถ้าเราจะไปสวนในช่วงเวลาที่ฝนตกมันคงจะไม่ work ใช่ไหมทุกคน เราก็เลยเปลี่ยน plan กันมาแถวย่านแจ้งวัฒนะปากเกร็ดดีกว่า ถ้าสมมติหลายๆคนมาใช้บริการที่ศูนย์บริการสาขาแจ้งวัฒนะ หรือว่าสาขาปากเกร็ดเมืองทองของเราเนี่ย ก็สามารถแวะมาเช็คอินแถวๆนี้ได้ และจุดเช็คอินแรกที่เราจะไปนะคะ ก็คือเมืองทองธานีค่ะทุกคน ต้องบอกว่าใกล้มากๆทั้งสองสาขาของเรา แล้วก็ในเมืองทองธานีเนี่ย ก็จะมีทั้งแบบ Challenger แล้วก็แบบ Impact Arena เนาะ ที่เขาจะมีการจัดแสดงโชว์สินค้า แล้วก็จัดคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้เนาะพี่แพท ก็คือไกลมากๆเนาะ
ใช่
คือมันไม่ไกลเลยอะจากสาขาเราอะ
ก็ถ้าจากโชว์รูมถ้าอาจจากแจ้งแจ้งวัฒนะ
อืม
ก็มาได้สองทางจะมาทางคลองประปาก็ได้หรือว่ามาทางด้านหน้าถนนแจ้งวัฒนะก็ได้ซึ่งทั้งสองทางถ้ามาทางคลองประปาก็ระยะทางน่าจะประมาณสองโลสองโลกว่าๆใช่หรือว่าถ้ามาทางด้านหน้าถนนแจ้งวัฒนะก็ไปกลับรถมารวมอะไรก็น่าจะประมาณสามโลสามโลนิดๆก็บอกว่าคันนี้ปรับโฉมใหม่มาก็ต้องบอกว่าใหม่จริงๆเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยสัมผัสได้เลยวัสวัสดุที่ใช้ถือว่าวัสดุไม่แพ้กับ
สองโลเอง
เอช อาร์ วี เลยนะไม่แพ้กับรุ่นพี่เลยอ่าเนี่ยเท่าที่จับมาพวงมาลัยหุ้มหนังหนังเนียนมือแบบแบบ เอช อาร์ วี เลยตัวเบาะก็เป็นเบาะหุ้มหนังอ่าก็จะเป็นหนังผสมมีหนังแท้มีหนังสังเคราะห์ผสมกันตัวเบาะก็ใช้วัสดุดีมากคันนี้มีระบบ Walk Away Auto Lock เราสามารถตั้งค่า Walk Away Auto Lock ได้ อ่าถ้ากุญแจออกห่างจากตัวรถเกิน หนึ่งจุดห้า เมตรไป รถก็จะล็อกให้อัตโนมัติ
โอเคนะคะ เราก็ออกมาจากเมืองทองธานีแล้ว จุดเช็คอินต่อไปของเรานะคะ จะเป็นที่ไหนพี่แพท
ยังอยู่ในเมืองทอง
อ้าวเหรอ
ใช่
นึกว่าออกไปแล้ววะเนี่ย
ยังยังแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปสวนสมเด็จ สวนสมเด็จศรีนครินทร์
อ๋อ อ่าฮะ
ซึ่งมันมีทางเข้าจากข้างในเมืองทองเลย อ่ามันเข้าจากข้างในเมืองทองก็ได้
อืม
หรือว่าถนนสงประภาก็ได้ อ่า เข้าได้สองทาง แต่เดี๋ยวเราจะไปเข้าจากทางข้างในเมืองทอง
ตอนนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาในสวนแล้ว ก็คือจริงๆแล้วเขามีเขากำลังปิดปรับปรุงอยู่ด้วยนะในส่วนหนึ่ง อันนี้ก็สามารถมาปั่นจักรยานได้ ออกกำลังกายได้วิ่งได้นะคะสวนแบบว่าร่มรื่น แต่ถ้าสมมติมาช่วงบ่ายๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนคือแดดจ้ามาก แล้วก็
มีตอนเย็นๆมีแอโรบิกด้วยนะ
อ๋อพี่แพทบอกว่าตอนเย็นๆนะคะก็จะมีแอโรบิกด้วย ก็คือถ้าใครอยากจะมาเต้นออกกำลังกายสักนิดสักหน่อยนะคะ ก็มาได้เลย
มีสนามฟุตซอลด้วย
อันนี้ฝั่งนู้นใช่ไหม
กลางน้ำ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังหาที่จอดรถอยู่เพราะว่าเราจะขึ้นไปบนสะพานพระรามสี่ถูกไหมพี่แพท
ใช่
คือเราจะไปดูวิว มันคือแม่น้ำเจ้าพระยาไหม
ใช่แม่น้ำเจ้าพระยา
แม่น้ำเจ้าพระยา
ตรง เกาะเกร็ด
อืม
นี่นะคะเราก็กำลังจะเดินขึ้นสะพานพระรามสี่คือเรามาจอดรถฝั่งตลาดใช่ไหมพี่แพท
ไม่ ไม่ได้จอดฝั่งตลาด
อ้าว จอดฝั่งไหนอะ
ถ้าฝั่งตลาดเกาะเกร็ดตลาดปากเกร็ดอยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นมีที่จอดเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ฝั่งโน้นต้องเสียเงิน
อ่าแล้วฝั่งนี้เขาเรียกว่าฝั่งอะไรอะ
นะ ฝั่งนี้เรียกว่าฝั่งอะไร เรียกว่าอีกฝั่งหนึ่ง
ก็คือต้องบอกว่าถ้าใครจะมาเกาะเกร็ดนะคะ เหมาะมากๆกับสายลุยสายกินเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่เนี่ยเขามีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบมากๆเลยแล้วก็มีโบราณสถาน ไม่ว่าจะเป็นวัดนะคะ หรือว่า <laughs> เหนื่อยอะหรือว่าอุ๊ยอุ๊ยตื่นเต้นอะเขามีทั้งโบราณสถานต่างๆมีกิจกรรมต่างๆเลยแบบหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นปั้นเครื่องปั้นดินเผา
ไปนั่งปั้นได้เลย มีที่ให้ปั้น
ใช่
แล้วก็อบแล้วก็เอากลับบ้านได้เลย
อาดีเนาะ
อ่า แล้วก็แต่ว่าใครจะไปก็แนะนำให้ซ้อมปั่นปั่นจักรยานปั่นจักรยานไว้ก่อนนะ
อาใช่เขามีปั่นจักรยานด้วยก็คือ
เช่าจักรยานปั่น
ถ้าใครมาสายจักรยานอะมาปั่นที่นี่ได้สายกิน
มีคาเฟ่คาเฟ่ร้านอาหารอะไรเยอะแยะ
ถูกต้องคาเฟก็คือเยอะมากร้านอาหารก็คือร้านอาหารอร่อยๆเด็ดๆก็คือสุดยอดเลยที่นี่ที่เกาะเกร็ด
วัดอยู่ตรงนู้น แล้วก็
อะฮะ
ข้ามไปฝั่งเกาะเกร็ด
เออ
แต่ว่าถ้าอยากอยากมองวิวเกาะเกร็ดชัดๆ
อือฮึ
ขึ้นมาดูพระรามสี่ก็ได้สะพานพระรามสี่
อาใช่แต่ข้างหลังวิวเราก็จะเป็นเอ่อ
อ่าได้
ถนนนั่นแหละทุกคน
ได้เห็นได้เห็นเจดีย์แล้วก็
ใช่
ตำแหน่งนี้ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาว จะเห็นพระอาทิตย์ตกอยู่ข้างๆเจดีย์เลย
อืม
อ่า ตอนเย็นๆถ่ายพระอาทิตย์ตกสวย
จริงนั่นก็คือเจดีที่แบบเจดีเอ็น
ใช่ใช่จุดเด่นหัวใจของตัวรถทุกคันนะฮะก็คือเครื่องยนต์
อืม
เครื่องยนต์คันนี้เนี่ยถูกปรับปรุงมาใหม่ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร Double Overhead Camshaft สี่สูบ สิบหก วาล์ว ก็จะบอกว่าให้พละกำลังให้แรงม้าที่สูงสุดในคลาสได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้า
โอ้โห
แล้วก็แรงบิดก็สูงที่สุดในคลาสเหมือนกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร อ่ะจากที่ขับมาเนี่ยก็ถือว่ามีอัตราเร่ง ถือว่ามีกำลังเพียงพอต่อการใช้งาน
อืม
อ่า ใช้งานทั่วๆไปขับปกติเนี่ยกำลังของคันนี้เพียงพอเลย
อ่ะแล้วก็คือพี่แพทลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไรไหม
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้า บี อาร์ วี All New คันนี้ก็คือเขานั่งได้เจ็ดที่นั่งไง
นั่ง
มันพับเบาะได้หลายแบบ
เช่น
เช่นอะไร
ก็แบบนี้ไงนั่งเจ็ดที่นั่ง
อ่า อะไรอีก
อ่า จะพับมาเหลือเป็นหกที่นั่งก็ได้
อืม
หรือว่าจะพับแถวสามให้ราบไปเลยก็ได้
อันนี้คือมันราบเลยใช่ไหม
ใช่
คันนี้ถ้าถ้าพับเบาะอะ
ปรับพับแถวสามราบได้
เออ
อ่า หรือว่าถ้าต้องการพื้นที่เยอะมาก แถวสองก็พับได้อีก แถวสองก็แยกพับไปหกสิบสี่สิบ
โอ้โห
อ่า หรือว่าถ้าจะพับแถวสองแบบเดินขึ้น
อืม
แถวที่สาม อ่า พับให้คนขึ้น ก็ปรับพับเป็น one motion หรือว่า one motion เนี่ยเป็นอะไรที่เบามือมากๆ เพราะเราจะตลบขึ้นมาเราแค่เสริมแรงไปนิดเดียวก็พับได้แล้ว
ใครยังไม่เคยลองก็ต้องมาลองเนาะอย่างแบบคนที่แบบที่บ้านมีครอบครัวหลายๆคน อะไรอย่างนี้เจ็ดที่นั่งก็โอ้โหก็
ใช่
work อยู่
ถ้า ถ้าสนใจถ้าจำเป็นว่าจะต้องใช้รถ
อ่า
อ่ามากกว่าห้าที่นั่ง ต้องเป็น ต้องมีหกผู้โดยสารหกคนเจ็ดคนอย่างเงี้ย
อืม
ก็ลองมาดู ก็เป็นรถที่ตอบโจทย์อะไรได้หลายๆอย่าง
ก็อย่างสถานที่ที่เราไปวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสมเด็จเนาะเมืองทองธานีแล้วก็แวบๆกับเกาะเกร็ดนะคะ ทุกคนก็ต้องบอกว่าแต่ละที่ที่เราไปเนี่ย ก็เป็นจุดเช็คอินที่เด็ดในย่านของแจ้งวัฒนะแล้วก็ปากเกร็ดเมืองทองเนาะถ้าสมมติอย่างที่ว่าใครมาใช้บริการสาขาเราอ่ะ ก็สามารถแวะมาเที่ยวหรือเยี่ยมชมมาเช็คอินตามที่เราแนะนำได้เลย
หรือว่าถ้าใครมีสถานที่ดีๆแนะนำนะคะ หรืออยากจะให้เราไปซ่าที่ไหนเอา Honda รุ่นอะไรไปซ่า ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย